สสส จับมือการรถไฟสร้างประสบการณ์การเรียนรู้สุดพิเศษ เรียนดีมีความสุข พาน้องท่องดินแดนประวัติศาสตร์ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบหมายให้ดรเกศทิพย์สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมเป็นกำลังใจให้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกับกิจกรรมเรียนดีมีความสุข พาน้องท่องประวัติศาสตร์ พร้อมด้วย นางภัทริยวันพันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ซึ่งเป็นกิจกรรมร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทย ในการสร้างโอกาสและความสุขแก่นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และครูจำนวน สี่ร้อย คนท่องประวัติศาสตร์ในแหล่งเรียนรู้สำคัญระดับประเทศ ณ จังหวัดกาญจนบุรี ดรเกศทิพย์สุภาวานิชกล่าวว่ารู้สึกชื่นชมการจัดกิจกรรมเรียนดีมีความสุข พาน้องท่องประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ เพราะเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ได้สัมผัสสถานที่จริงด้วยตัวเอง เรียนรู้ความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ สังคม ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ทำให้นักเรียนได้ซึมซับความรู้ และเกิดความสนใจในประวัติศาสตร์ชาติไทย รวมถึงศึกษาธรรมชาติ และทำกิจกรรมพัฒนาภาวะผู้นำนักเรียนระหว่างเส้นทางการศึกษาด้วย ได้ทั้งความรู้และความสนุกตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ นำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ และนโยบายและจุดเน้นของสพฐ นำโดยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา ในเรื่องการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ด้วยการใช้สื่อการสอนที่ทันสมัย และแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นที่หลากหลาย เหมาะกับเด็กยุคใหม่ในรูปแบบ Active Learning ทั้งนี้รู้สึกยินดีและต้องขอบคุณการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ได้ร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และหวังว่าจะได้จัดกิจกรรมเช่นนี้อีกต่อไปในอนาคตอย่างต่อเนื่อง ในความหลากหลายของเส้นทางมากยิ่งขึ้น เพื่อการเรียนรู้ของนักเรียนกลุ่มนี้ในทั่วประเทศต่อไป
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ หัวลำโพงค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะมาที่นี่ด้วยความรู้สึกที่น่าจะตื่นเต้น แต่เราไปฟังจากเด็กเองดีกว่านะคะ ว่ารู้สึกอย่างไร
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อ๋อตื่นเต้นมากเลย
ก็ดีใจด้วยที่ได้รับโอกาสนี้ค่ะ
แล้วคุณครูเหรอคะตื่นเต้นไหมคะ เห็นบางท่านนะคะ บอกผอ.โรงเรียนบอกไม่เคยมานั่งรถไฟเลย ครั้งนี้ก็จะเป็นที่รวมของเด็กๆได้มีโอกาสนะคะ มีบุคลากรมากี่คนนะคะ
สี่ร้อย คนครับ
มีทั้งหมด สี่ร้อยคน
ร้อย
มี สามร้อย คนเป็น
เป็นนักเรียน
นักเรียนและอีก หนึ่งร้อย คนเป็นคุณครูและบุคลากรนะคะ
คุณครู
มีท่านการผอ.การศึกษาพิเศษนะคะ ลุยนำทีมมาค่ะ เด็กอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ จากโรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์
เป็นยังไงบ้าง เคยมาไหม เคยนั่งรถไฟไหมคะ
หนูเคยนั่งรถไฟเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วค่ะ
โอ้ สิบปีที่แล้วนะคะ
สิบปีที่แล้วใช่แล้วหนูก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่จะได้ไปสถานที่เที่ยวต่างๆมาก
แล้ววันนี้เป็นยังไง ตื่นเต้น แต่ว่าไปกับเพื่อนๆด้วย
ๆใช่
เพื่อนๆร่วมทาง ใช่ไหมคะ เตรียมตัวอะไรมาบ้างเนี่ย
ก็คือเตรียมของสำคัญที่จะต้องใช้พวกหลายๆอย่างพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่เราต้องเตรียม
ท่านผอ.การศึกษาพิเศษว่าไงไหมคะ
เอ่อที่เรามากันในวันนี้ค่ะนะคะก็เด็กๆที่มาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นประธานนักเรียนรองประธานนักเรียนใช่ไหมลูกแสดงอ่าหนูเป็นประธานนักเรียนใช่ไหมลูกอ่า
อ๋อ
อ่าในความรู้สึกของประธานนักเรียนวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมาแล้วก็เดินทางไปท่องประวัติศาสตร์เนี่ยคิดว่าเราจะเก็บความรู้อะไรที่จะไปฝากเพื่อนๆแล้วก็น้องๆในโรงเรียนของเราบ้าง
หนูว่าหนูน่าจะเก็บได้หลายอย่างแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าเนี่ยที่เราไปเจอวันนี้มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจในประเทศของเราบ้างในจังหวัดกาญจนบุรี
เรากำลังเดินทางไปจังหวัด
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีใช่ไหมคะ
เส้นทางสายประวัติศาสตร์นะคะ
อ๋อ สายประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นการเรียนแบบนอกสถานที่แบบ Active Learning มีกระบวนการคิดมีการเตรียมพร้อม มีเพื่อนร่วมเดินทาง มีการถกแถลงในขณะที่เดินทางไปด้วยรถไฟ เห็นแล้วว่าความตื่นเต้นของเด็กๆของพวกเราทุกคนนะคะ ได้มีโอกาสตรงจุดนี้ เพราะผู้ใหญ่ใจดีทำให้เกิดการเรียนดีมีความสุขนะคะ กับขบวนรถไฟประวัติศาสตร์ค่ะ